แล้วค่ะและข่าวเที่ยงวันนี้นะคะ เริ่มกันที่กิจกรรมวันชาติและวันพ่อแห่งชาติค่ะ ขณะที่คณะครูโรงเรียนเลิศคณิตสมาร์ทเซ็นเตอร์ค่ะก็พร้อมใจการแต่งกายด้วยเสื้อผ้าโทนสีเหลือง จัดกิจกรรมร้องเพลงตามปณิธานตามรอยเท้าพ่อ 5 ธันวาสัญญาหัวใจ สานต่อพ่อภูมิพล เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยงานนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 4 แล้วค่ะ นับตั้งแต่พระองค์ท่านทรงเสด็จสวรรคต และตั้งใจจะจัดต่อเนื่องทุกปี เพื่อให้บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง รวมถึงประชาชนทั่วไปร่วมกันสืบสานพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะ โดยผู้ปกครองที่มาร่วมกิจกรรมก็บอกกับทีมข่าวนะคะว่า
ในการปลูกฝังในเรื่องของ คุณงามความดีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะในหลวงรัชกาลที่ 9และพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์
ดีใจค่ะที่ทางโรงเรียนจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพราะว่าเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนได้ตระหนัก แล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 ไปฟังเสียงตัวแทนผู้ปกครองดูค่ะ
ในฐานะของผู้ปกครองนะคะ คุณแม่ก็มีลูก 3 คนนะคะ ก็เรียนที่โรงเรียนเลิศคณิตตลอดเวลาที่เรียนที่นี่ครูแหม่มนะคะ แล้วก็คุณครูทุกคนจัดกิจกรรมแบบนี้มาต่อเนื่องนะคะ เราก็รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจค่ะ เพราะว่าในการปลูกฝังในเรื่องของ คุณงามความดีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 และพระมหากษัตริย์ทุกๆ พระองค์นะคะ ที่มีคุณของแผ่นดินตรงนี้จะทำให้ลูกๆของเรา ซึ่งเป็นเด็กรุ่นใหม่นะคะ ได้รับทราบแล้วก็ซาบซึ้ง แล้วก็ร่วมกันสานต่อใน ปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ คือเด็กๆในสมัยนี้นะคะ เมื่อได้มีเกราะคุ้มกันที่ดีในการทำกิจกรรมเหล่านี้ การร้องเพลงนะคะ แล้วก็การ ได้ปฏิบัติตนประพฤติตนทุกอย่างนะคะ ในเรื่องของการปฏิบัติในเรื่องของคุณงามความดี การ เชิดชูสถาบันของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ก็คิดว่าเขาก็จะได้เป็น คนที่มีความสมบูรณ์ แล้วก็เป็นกำลังที่ดีให้กับประเทศชาติต่อไปนะคะ